วันนี้เวลา 9:15 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปมอบให้แก่อาสาสมัครทหารพรานมนตรีกุลราช อาสาสมัครทหารพรานกองสิงห์รักประเสริฐศรีและอาสาสมัครทหารพรานนราธิปสุขแก้วเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองร้อยทหารพราน 4515 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพราน 45 ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดบริเวณบ้านบาโงลูโบอาแนหมู่ 7 ตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2567 และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสการได้รับแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานอย่างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น